อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ กับมาเตนทีวีนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแตกไฟล์นะครับ โอเค อันดับแรกสิ่งที่คุณทำก็คือไปโหลด สิ่งที่เขาเอาไว้ อันนั้นนะครับ เป็นตัวแตกไฟล์นะครับ สมมติผมจะเอาเอาอะไรดีวะ เอา add-on สกิททีวีนะครับ โอเค แล้วก็มาที่กดคำที่แตกไฟล์ไปที่นะครับ แล้วก็กดเลือกเส้นทางนะครับ แล้วก็ทำปกคลิปหรือว่าอะไร อันทำปกคลิปนี่มันเป็นอันเก่านะครับ ของน้องผม อันนี้ผมใช้โทรศัพท์น้องผมนะครับ โอเค แล้วก็เลือกตรงที่คนจะเอาไปไว้ อ่า ผมขอเป็น backup กันแล้วกันนะครับ ตกลงเลย โอเค มันก็จะโหลดให้คุณนะครับ อ่า คุณก็รอในสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเค พอได้มาแล้ว ก็คลิกเข้าไปที่ backup ของคุณนะครับ แบบไหนวะ โอเค แบบนี้ นี่ครับ มันก็จะมี add-on สกิททีวีให้คุณนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาสอนแบบคร่าวๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ โอเค เจอกัน part ต่อไป subscribe รอเลย ตอนนี้ไม่มีสักคนในสัตว์